แต่ละมันเป็นไงควายจีนูน นี่บ่มีหูนี่บ่
ฮู้ล่ะ
เอาตามมึงดูควายแมงจีนูนเนี่ย ที่ได้จักตัว
มันได้หลายเฝ้าก็ไม่
เหมือนหูกี่เขียดตัว
บ่ จับขึ้นมานั่นดิ
โอ้สับแล้วเอาตัวดีๆ <laughs> เอาตัวซับเกินเดี๋ยวมาพี่น้องคนเบิ่งนะ โอ้ยปาโทปาโทปาโทเพื่อคักแต่บัดนี้
เอาเก็บเอาเด้อบัดนี้เด้อ บาทละกำนะ ใส่ยัว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องมา ขุดแมงจีนูนนะครับ พา มาเบิ่งเพิ่นขุดแมงจีนูนนะครับ แมงจีนูนแดงครับนี่ที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาสงกรานต์นะครับใบไม้ป่งอ่อน แมงจีนูนก็ขึ้นมากินใบไม้นะครับแล้วมันคืนส่วนย่างเว้นก็ลงไป อยู่ในดินนะครับ สำหรับผู้ มักขุดก็มาขุดยามเว้นนะครับ ตอนมาลงอยู่ในดิน ส่วนผู้ใดที่มักไต่ก็มาไต่เอายามคืนนะครับช่วงมากินใบไม้นะครับ มื้อนี้มาครับ ป้าๆนะครับ สี่คนนะครับ เซียนขุดแมงจีนูนคนนะครับ แต่พี่น้องเสียว่าครับสามคนสี่คนนั่งกันนี่ชื่อเดียวกันนะครับนี่ <laughs> ที่เราตระกูลน้อยนะครับเลย นี่ก็ป้าน้อยนะครับคนนี้ก็ป้าน้อยนะพูดกับป้าน้อยครับ นายงวดกับป้าน้อยครับ <laughs> คนสี่คนมีชื่อเดียวครับนี่หนึ่งมากลอยู่นี่
น้อยกับน้อย
มันจะน้อยกับน้อยครับ เดี๋ยวได้น้อยได้หลายสิเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมกันเลยครับช่วงนี้นะครับไปเบิ้งน้ำกันนะครับ นี่นะครับผู้ใดสีมาคนไม่กินนู้นก็ เตรียมตัวให้ดีก่อนนะครับ ยุงหลาย อุปกรณ์ต้องมีครบนะครับเสื้อกันเสื้อกันหนาว รองเท้าเหงาใส่หมวกนะครับหรือว่ามียากันยุงพร้อม
ผมมันจังลงตัวดีกว่า
เรียกว่ามาเสื้อแขนสั้นส่งขาสั้น ป้องกันไว้ก่อนนะครับยุงหลาย
เอาอันน้อยๆก่อนแบบ
นะครับ ต้นนี้
นี่แหละ นี่บ่ล่ะ นี่มันกิน ต้นน้อยก็กินนุ่นน้อยจ้ะ
<laughs>
คือบ่เห็น
ไม่ฮอดมั้งนั่นน่ะโอ้น่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าแต่บ่ฮอดบ่ฮอดก้นจนสิตายเด้นั่นสิซับเด้นั่น
ครับแล้ว
ซับแล้ว <laughs> ว่าแต่บ่ฮอดบ่ฮอดนั่น
ครับสามตัวมันวันนะครับป๊าดสามตัว
เย่
อันนี้ก้นตัวนี้
ครับ
เก่า
โอ้หัวเก่าโอ้นะครับ
ไตยังมีออก
ถ้าสามตัวเที่ยเดียว
นี่ไฟเก่านะครับ หลุมเก่าที่ก้นไว้ปีกายนี่เพิ่นถมไว้มันก็มาลงใหม่นะครับ ปีนี้มันก็ลงอีกคือเก่า
นี่ก็ต้องล่างบ่ออกนะ
คอยตอนเด้
แล้วล่างบ่ออกนะ
เด้เด้หัวก้นหนึ่งหัวหนึ่งนะดากหนึ่งนะ
สามมันเป็นสี่ตัวนี้
นี่ต้องหักใหม่
ต้องใจเย็นๆครับ ผู้ใจฮ้อนนี่ซับเบิดแล้ว
ได้ที่ละได้ที่ละสองตัวสามตัวไม่หักไม่ละ คันเอามือลงไปรายการนั่น
โอ้หลุมนี่หลายอยู่ตัวนะ
ตัวนึงท่านได้ออกมา
ครับ
นั่นมาแล้ว
ต่อเด้อ
ทำแล้วล่ะเด้อ
นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่นั่นนั่นตัวนี้
เอา
พุ่นโอ้หลายอยู่หลุมนี่นะ
เนี่ยติดมือออกมาดี
นั่นครับแล้ว <laughs> ใครอยู่เป็นตัวสั่นใครเป็นตัวยาวนี่บ่ได้จักตัวดอกเด้อ
แค่มันคือมันแสงสับเบิดแล้วถึงว่ามันก็มันแสงจังว่ามีแต่หัวสับๆนี่แหละ
นั่นนั่นนั่นอยู่ใต้นั่นน่ะนั่นเออนั่นน่ะอีบ่อยู่อู้หลายตัวอยู่ตัวนะใต้อยู่ตั้งใต้ก็มีเห็นบ่
อีหยังเป็นอีหยังอีหยังเป็นอีหยังปีกออก ปีกออก
ได้ที่แล้วได้ที่แล้วอีแอกอีแอกแล้ว
นั่นน่ะโอ้นั่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้หลายหลายอยู่หลุมนี่พุ่นใต้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้กำลังหมดออกมาก็มีพุ่นน่ะ นั่นซับอีก
ซับอีกแล้ว
หลุมนี่ หลุมนี่ซับสามสี่ตัวแล้วเด้อ
ซับสามตัวละ
นั่น โอ้ย ยังมีอีก ยังมีอีกอยู่
ไปแม่นเลย
พุ่น เป็นหูไปพุ่นนะ อ้าว ซับอีกแล้ว
มันตื่นยูทูบบนเนาะบาดนี้
จังว่า
ซับเอา ซับเอา
ตื่นพี่น้องบ่
เจ็ดทีละ สั่นละ
ซับห้าตัวแล้วหลุมนี่
ซับไว้ได้เดี๋ยวนี้ มาได้ติ บ่มี มาได้ละ มาแล้ว
โอ้ คุ้มค่าอยู่หลุมนี่ ได้ตัวเติบ ขนาดซับก็ตั้งห้าตัวเนาะ
นี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวละสาม มาแล้วบ่ มาแล้วติ มันเคียงห่างใหม่แล้ว ก่อนสิสับน่ะ มันบ่อยู่ห่างใหม่ มันก็บ่อยู่เนาะ
ครับ คน คน คน
อัปเดตกระตา อัปเดตคุเลยเด้
อัปเดตคุกัน
ได้เยอะแยะเลยเด้
โอ้ มันก็สิบ่คล้ายกันมาไต่อยู่บ่ มาไต่อันพุ่นอยู่ปลายไม้พุ่นก็สิได้ ต่อยแล้วบินหนีซ้ำลางเทื่อ เออ อยู่หั่น เห็นลางเทื่อต่อยแล้วบินเข้าป่าพุ่น
เป็นสี เอ้ย บินสีบุญทรัพย์อยู่ไหน
อยู่ไส อยู่ไส ป้าน้อยต้อม เป็นน้ำป้าน้อยนิดนั่นน่ะนะ
อัปเดตแล้ว
เออ พูดอ่ะ ขวยผู้ยุ
แม่ป้าเศร้าเมียเลย เดี๋ยวคุ้มแต่แม่ป้าคนอะไรกันเมียเลย
เอามา มา มา
ใช่ละ
บ่ต้องทำเมื่อยดอก พี่น้องเพิ่นยังบ่เมื่อยเลยนี่
เนาะ คนตึงๆ อยู่ โอ้ย รูเก่ามานะคะ เนี่ย รูเก่า
เนี่ย บอกมากลนขวยหนึ่ง มากลนขวยหนึ่งนี่บัดนี้
ใช่
พี่แหม
เออ ขวยเนี่ยไว้นี่ก่อนนี่ แม่ป้า
เอาไว้นี่ก่อน
รูเก่า รูเก่านี่ จะได้บ่นี่ เนี่ย
โอ้
มาแต่ไสละยาย
โอ้ มาไกลตัวนี้ อยู่ทางใดคือรัตนาแหม เคยได้ยินชื่ออยู่เด้อ บ่ฮู้อยู่ทางใด
รัตนวาปีพุ้น เลาะหม่องบั้งไฟพญานาคพุ้น
ติดแม่น้ำโขงบ่
ติดแม่น้ำโขงเลาะอันอำเภอเกาะไร่พุ้นนะ
โอ้
เอา เขาได้มาไกล
คือได้มาไกลแท้
มานำพี่น้องหวา
เพิ่นว่าอยู่ทางที่มีเลยมาบ้านพี่น้อง
มายามพี่น้องบ่ยาย
อันตั้งมาขุดอันนี้ละ
มาบอกคือไทบ้านทงมาเก็บเห็ดเผาะแท้ประเทศนี้
ดิ บ่าวเฒ่าเห็นเด้
ไทบ้านทงนี่ไปเก็บเห็ดเผาะไกลไปได้ก็ไปเด้ กับเอาหน่อไม้กะซะอะ
ได้สามตัว สี่ตัวนี้ รัตนวาปี
เคยได้ยินชื่ออยู่
ว่ามันไทบ้านทานี่ติ
เออ ว่ามันบ้านใกล้ๆ กันนี่ที่สนอก
อันมากะ โอ้ย ยางรถกะหัวขึ้นดอก โอ้ย คุ้มค่าบ่น้อมื้อนี้ดอกว่า
อัน มันกะอันนั้นอยู่ดอก มาเที่ยวนี้น่ะ มันบ่ลงหลาย หือมาเที่ยนึงแล้ว
บ่เคยมาจักเที่ย
รัตนวาปีนี่ขึ้นจังหวัดหยังยาย
หนองคาย
หนองคาย โอ้ เพิ่นมาไกลเติบอยู่ซั่นน่ะ ว่าตั้งหนองคาย
หาคนเอาคันมาไกลน่ะ
บัดให้โตน่ะนอนเฝ้าอยู่นี่ก็บ่อยากมาเด้
อันได้กินอยู่ ผู้อยู่ไกลบ่ได้กินจักเที่ย ได้ยินเพิ่นว่ามาขุดก็เลยมานำเพิ่น
ปีนี้ของก็มานี่ นอนเฝ้าอยู่นี่
นี่ล่ะเที่ยแรกในชีวิต
โอ้ ได้หลายตอนรุ่นนี้นะ
ขุดย้ายขุดซะนะ ว่ามันไทบ้านทาเซียน ซุมเซียน อันขายเด้นะ ขอโทษ ขอ
ขอโทษเด้อ ที่คันเว้าล่วงเกินเด้อ
เออ ขอโทษ ขอโทษ
เออ ว่ามันนั่นไทบ้านใกล้ๆ กันนี้
เออ เออ ขอโทษเด้อยายเด้อ ขอโทษพี่น้องกันหั่นละ
สิไปหาน้ำใส่ก็บ่มี ก็เลยได้ขอน้ำเงินขอ
โอ้ย เขาว่าแม่นอัน ไทพี่น้องบ้านทาที่สนดอก จะหลายเด้อ บ่าวเฒ่าสิบ่เป็นชีพอยู่ติหลุมเก่าไป
อันนี้สับบ่นั่นป้า เห็นแต่ก้นนั่น
ปีก
ปีกบ่
สับแล้วเนี่ย เออ ว่าซั่น เออ จ้า เอา
<laughs>
ละ สิบแล้วอยู่เด้อ
เอาเบิ่งหลุมนี้ดูบาดนี้
ดูปะนี่หลุมนี่
พุ่นน่ะ ทั้งฮูทั้งขวยพุ่นต้นน่ะ ต้นติ้วมอนนี่ แม่นบ่
ต้นผักติ้วมอนล่ะนี่ ต้นติ้วมันสิขึ้นแล้วก็ต้นนั้น แล้วเขาเอิ้นต้นอีหยังนี่
ต้นที่เข็ม ดอกเข็ม เข็มป่า เปลี่ยนทางครับ นี่ถือด้ามเสียม
เด้ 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 บ่าวเฒ่า มาเบิ่ง มาเบิ่ง เด็กน้อยเนาะ เด้ เนาะ สาม
โอ้โห โอ้โห แตกเงาๆ สามตัว
เอา ขุดขึ้นมาทีแรกสามตัวก่อน เดี๋ยวก็เป็น 10
เดี๋ยวตามก้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่
ตามก้นมาเรื่อยๆ ใส่คู่
มาเด้อพี่น้องที่เบิ่งอยู่ก็ได้
มาขุด
มาขุดเด้อ มันขุดง่ายกะด้อเพิ่นว่า
นั่น
ลืมกินข้าวฮ้อนน้ำหมดแล้วนี่
นั่น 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 บ่ลืมเด้อ พูดแล้วนั่น
โอ้ อีกพูดน่ะ พูดน่ะ
ลูกเก่านั่นน่ะ พูดน่ะ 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 เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
ได้ครับ ชื่อวาซันเดย์ YouTube Channel ครับ บ่าวเฒ่านะครับ ครับ
ไปติดตาม
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
นั่น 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 นั่น
บ่ทันได้ติดตาม บ่ทันได้ดอก อันบ่มีเน็ต
หก
อันที่บ้านจะพอได้เรียนเน็ตบ้าง ขุดอยู่
เจ็ด
เดี๋ยวแม่ขุดเอานี่ก่อน กำลังได้อยู่
แปด
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
เก้า
ถ้ามีค่ำดอกฮอดทุ่ม 2 ทุ่มก็บ่เป็นหยังดอกบ้านเฮา
10 10 ตัวเด้อ
รูปนี้ได้ 10 ตัว
มาบัดนี้มาเอาอันน้ำกระป้อมมานี่ นี่
โอ้ย ก้นรถเลยจะขึ้น
กูบ่มัก บ่มักนี่
เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่ให้กัน เอาป้าน้อยนี่เพิ่นบ่มักกับป้าน้อยต้องมาก้น
ป้าน้อยต้มก้น
เอ๊ะ เขาได้ก้นมา
ลงทางใด
ก้นขวยไม้ว่ามันสิมีฮากไม้แล้วบ่ก้นอย่างนี้
โอ้ย เพิ่นพาไปทางผุนมันบ่ได้ โอ้ย
เลยพามาเรื่อยๆ มาที่ผู้ใดนำทางมาไทบ้านท่าหวะ
ไทบ้านท่า
โอ้ น่ะเด้ หนึ่งตัวแล้ว
ตัวนึงแล้ว
หนึ่งตัวแล้ว หนึ่งตัวแล้ว สองแล้ว
เห็นคนกินเป็นตาแซ่บ อยากไปสลัดไม่ได้
ใช่ค่ะ นี่อีกว่า
อันนี้ก็มาขุดดูแล้วล่ะก็พาเพิ่นมาขุดคือกันล่ะนี่ก็ได้ พาให้พี่น้องมาขุดคือกันล่ะ พี่น้องพาตัดโควิดแล้วบ่ได้มาขุดนำกัน
เบิดละ
เบ็ดได้สองตัว
ยากนำโควิด
มันบ่หลายคือผัวเก่าอยู่เนาะ
แล้วปลดปล่อยแล้วก็เลยได้ออกมาพาเขาขุด
ตัวใน
มันนี่เอากระปุงมาเห็นเพิ่นเอากระปุง
มันมีนะคู่กับคู่ที่อย่างนึงย่านมันออก
ก็เลยเอากระปุงก็เพิ่นกระปุงก็เฮาก็ดี ยังบ่ได้บินหนีบ่ได้มันฟดใส่ยาก ปวกแตกอัน ไม่รู้อุ้ง
เราจะมีกันอยู่ตรงนี้ นี่ อ้าว เขา
ยังไงนะอื้อฟักแดง
ลืมบักแดง
เด้อ หยิบมาเบิ่งเด้อ เอ้ย ครับอื้อฟักแดง
เจเดอยู่
ใครจะทิ้งนิ่งเลย
ละเอียดจริงนี่อยู่ อ๋อแต่เก่ามันคือจังพอละ มันคือว่าพออีหยัง มีคนได้ถุงหรอบ่ แม่นนะ มีหูบ่ หูบ่มีก็มีบ่โอ้ย
มันเหมือนคนหูเก่ามันเหมือน คนเป็นลูกความเขา
สามตัวสี่ตัวนี่เด้ มันมาทางนี้
อยู่บางเสียมวางอยู่มันนึงมันมีอยู่บ่
เฮ้ย
ว่านั่นมันวางที่แรกเนี่ยเลาะนั่นน่ะ
ยังมี ก็ยังเอาละอยู่แม่นว่ะเอาละเด้สี่ตัว
เอาแล้ววะ
มันมาทางนี้อะไรแค่นี้มันเลยไปทางเหงาใหม่คน
นั่นเด้
สี่ห้าหกตัวนี่ดิ นั่นละ
นี่หลุมละสี่หาตัวอยู่ติ
แดงก็ไม่รู้จะเป็น
ตายว่าดันอึ้งกัน
บ่เด้บ่ตายนะ
ฝังไว้
ก็อยู่นี่ซะ
ถ้าฝนตกก็ออกไป
มันขวางมันให้เป็นจังได๋ ที่จะหากใหม่
มีบ่มี
หากใหม่ข้าวโพด
เก่าบ่มีบ่ มี
มันก็เห็นนั่น แต่ว่ามันเก่าโดนก็เลยบ่
ตัวนึง สองตัว ของเก่าเขา
กิน มันก็ฮูเก่ามันเลย มันสามตัว เก่ามัน เก่าเขาละสามตัว สี่ตัว มันเก่าเขาละ
ครับ
สับซ้ำ
หมดแล้ว หมดแล้ว
มันแจ้งคือหยัง ได้ห้าตัวบ่ ได้ห้าตัว ฮูเก่าเขาเลย ฮูเก่าแบบ แต่มันมีขวย ของเขาก็จังกลน
โอเค เห็นบ่
เออ มีฮูจังซั่น ว่ามีฮูกับ ถ้ามีขวยผู้อยู่อันแฮงหลายค่ะเด้อบัดนี้ นี่มีฮูมันลงซื่อๆ บ่มีขวยผู้อยู่กิน ฮูมันซื่อบ่ อันนี้บ่ล่ะ โอ้ย นี่ขวยมัน นี่นะ
เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยก้นแมงจีนูนน่ะ หลุมใหม่ก็มี หลุมเก่าก็มีนะ โอ้ หลุมนี่หลายเติบอยู่นี่ อันนี้เป็นหลุมเก่าเขาเจ้าก้นไว้ แล้วมันก็มาหม่นคือเก่า
หลุมเก่ามันบ่อน ออกดินลงไว้
เขาไม่ตู้น้อมให้ทับปูนก้อนนี้อีก ไม่ใช่อะไรติ
เบิดแล้วบ่
เนี่ย สิบ่ได้หกเจ็ดโตขึ้นอยู่บ่ เจ็ดโตขึ้น บนของเขาทำ ก็สิมาหมุนน้ำกันหาสิ
ก็วิธีมาขุดแมงจีนูนนะ บ่แม่นว่าหม่องใดก็ขุดได้นะครับ ต้องหาขวยเป็นสะก่อนนะครับ ต้องเห็นฮูเห็นขวยค่อยสิขุด ค่อยสิพ้อตัวนะ ถ้าว่าบ่มีขวยก็ขุดบ่ได้ บ่มีนะ เป็นลักษณะขวยของแมงจีนูนนะครับ อันนี้หลุมเก่าเจ้าก้นไว้แล้ว มีขวยผู้หญิง เดี๋ยวลองก่อนดู
มีขวยอยู่บ่
อันนี้แม่นบ่ ถ้ามันขวยแม่นบ่นั่น นี่ อันนี้เป็นหลุมเก่า ขุดซ้ำอีก นี่บ่ มันแม่นขุยขี้โป่มบ่แม่นแมงจีนูนบ่ อ้าว แม่นอยู่
หนึ่งตัว สองตัว นี่สามตัว
สี่ตัวแล้ว แม่นบ่ สี่ถึงห้าแล้ว
ห้า
ห้าแล้ว นี่ตัวหนึ่ง หก เจ็ด
เห็นแล้วบ่ คือบ่เห็นละ อันนี้
แปด จังสิ นี่ เก้า 10 โอ้ 11 12 โอ้ หมาน หมาน หมานหลุมนี่ 13 สับ
นอนแรง
สับจนก้นขาด
บ่เอา ก้นขาดแงะ ล้างบ่ออกเด้ อันเพิ่นเลยสับ
บ่แล้ว
หมดแล้วล่ะ นี่
เออ หลุมนี้ได้ 13 ตัว ตัวที่ 13 สับก้นขาด เนี่ย ตัวนี้เอาบ่ได้ เอาไปก็เงี้ย
ล้างบ่ออก นี่มันกะติกใหญ่กว่าอันนี้เนาะ หลายคักว่า ก็ได้หลายเติบ
แต่เช้ามาวันนี้ เดี๋ยวของนายตันน่ะ โอ้ นี่ได้หลายตัวนี้ นี่ครับ
อันนี้
นี่ได้เหรอ
เท่ากันนี่แหละ อันนั้นมันกว้าง อันนี้มันแคบ
โอ้ อันนี้มันกว้างนะ โอ้ย ผู้นี้ อันนี้ของป้าน้อยสมทวินเด้อนี่ <laughs> ยังเอิ้นน้อยซื่อๆ บ่ได้ มันหลายหน่วย มันงวกน้อยเด้อ อันนี้ของป้าน้อยตันนี่ นี่ อันนี้ของป้าน้อยสมทวิน ใส่ของป้าน้อยต้อมนะ เบิ่งดู โอ้ย นี่ก็หลายอยู่
ก็หลายอยู่
เออ มา มา ป้าน้อยนิด เอามาเบิ่งดูบัดนี้
ติดมา กินยังก็มากินแล้วกัน แล้วกินไม่กินข้าวเนี่ย ไม่ข้าวนี่นะ
หลายส่ำใดมาพี่น้องเบิ่งนำด้วย
กิน มา มา ปั่น
โอ้ พดไปโปกพร้อม โอ้โห มันติดไปนำต้น
ก็จะบินออกแล้วเนาะ
โอ้ มันบินอยู่บ่
มีอยู่นะ บ่ได้เอามา
โอ้ นี่เบิ่งง่ายครับนี่คน
ล่าง
อ๋อ บินดีอ่ะ
มันจะต้องน้ำแข็ง
โอ้ย หลายอยู่แต่ไกล
เอาน้ำล้าง
บินอีหลี บินอีหลี
คือเราจะกินกับผู้ละคำ
เอามาตั้งมากิน
เอาไปให้หมดเลย
เอากินข้าวแก้เมื่อย แก้เมื่อย กินข้าวกินน้ำมันมีแฮงซะก่อนค่อยไปขุดอีก ได้หลายแล้วล่ะ แมงจีนูนน่ะนะ บ่าวเฒ่าก็ถือโอกาสนะครับ ลาพี่น้องตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับทั้งป้าๆ นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเฒ่าแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเฒ่านะครับ ในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ยัง
ร้องเพลง ร้องเพลง <laughs> ฝรั่งร้องเพลง <laughs> อีหยัง
เจ้าอย่าเฮ็ดให้หมู่หัวขวัญ รักเอ้ย ความสุขเว้ยมาหาคน
เค็มคักเนาะ เค็มเนื้อ
บ่ได้จิ้มฮอดอันนั้น อันนี้
เอามาสร้างว่าสิว่าเค็มแท้
เค็มอยู่ดิ
แต่เก่าเราคือบ่กินเค็ม
บ่ได้นั่นน่ะ มันแก่บ่ได้ ถ้าเราผัวเพิ่นสิว่าเค็มค่ะว่าสิ
เค็มแล้วเขาบ่เปลือง
ผัวเล่นนะบ่ได้กิน
มันค่อยบ่เปลือง มันค่อยบ่เปลือง
สวย สวย มาคนข่อยใหญ่นี่มา